สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมหนุ่มโคราชก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดประเด็นกรณีที่ธนาธรนะครับ เรียกร้องประชาชนให้ประชาชนให้โอกาสพรรคประชาชน เพื่อให้ตัวเองเป็นรัฐบาล ซึ่งความหมายของธนาธรนั้นนะครับ พูดอย่างชัดเจนว่าถ้าอยากเปลี่ยนแปลง ถ้าอยากจัดการเรื่องทุจริต จัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้ส่วยเสยใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรต่างๆนานาระบบการเมืองที่เน่าเฟะเน่าเหม็น ทั้งหลายในประเทศเนี่ยให้เลือกพรรคประชาชน ให้โอกาสพรรคประชาชนได้เข้ามาบริหารประเทศ เรื่องนี้ถ้าติ่งส้มฟังก็คงจะเคลิ้มว่าธนาธรเป็นคนดี ธนาธรมีเจตนาชัดเจนต่อประเทศ อยากจะให้ประเทศเนี่ยพัฒนา อยากจะให้ประเทศเนี่ยมีการตรวจสอบนู่นนั่นนี่ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ ต้องมาพูดถึงธนาธรก่อน ธนาธรตอนที่คุณยกมือสนับสนุนอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยคุณทำอะไรรู้ไหม คุณบอกว่ากรณีของการยึดที่ดินเขากระโดงของตระกูลชิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องของการรถไฟ ซึ่งในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ เกือบเกินกว่าครึ่งหนึ่งมีที่ดินอยู่ในเขากระโดง นั่นหมายความว่าพรรคภูมิใจไทย มีส่วนรู้เห็นเป็นใจและมีส่วนได้ส่วนเสียกับเขากระโดง ชัดเจนนะ แต่ธนาธรพูดยังไงรู้ไหม เป็นเรื่องของการรถไฟ ทั้งที่ศาลตัดสินออกมาว่าการกระทำของตระกูลชิดชอบ และบรรดาคนในภูมิใจไทยที่มีที่ดินอยู่ในเขากระโดงนั้นนะครับ พยายามที่จะยึดเอาที่เขากระโดงมาเป็นของตัวเอง โดยอ้างว่าเขากระโดงนั้นเป็นที่ที่ชาวบ้านทำมาก่อน เป็นที่ที่ชาวบ้านอยู่กินมาก่อน การรถไฟมาทีหลัง สิทธิ์จึงเป็นของประชาชน มีการฟ้องร้อง มีการไปยื่นเอกสารต่างๆ เพื่อคัดค้านเรื่องนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วศาลตัดสินออกมาบอกว่า ให้พื้นที่เขากระโดงนั้นเป็นพื้นที่ของการรถไฟ อันนี้คือชัดเจน แต่ธนาธรกำลังจะบอกอะไรในสองกรณี กรณีอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีเรื่องของการฮั้วสวธนาธรบอกว่ามันเป็นเรื่องของกกต.ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่น ถูกไหม ทั้งที่คนทั้งประเทศเห็นแล้วว่านี่คือการทุจริต นี่คือการฮั้วการเลือกตั้ง นี่คือการโกงการเลือกตั้ง มีการควบรวมกัน โดยเฉพาะสวสีน้ำเงิน ซึ่งพฤติกรรมของสวสีน้ำเงินเห็นได้ชัดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นฝ่ายตรงข้าม อะไรก็แล้วแต่ที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพรรคภูมิใจไทยได้ สวสนับสนุนทั้งสิ้น และจัดการกับฝ่ายตรงข้ามแบบอย่างเต็มที่ด้วย จะเห็นจากสวนันทนาถูกไหม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าการที่สวเหล่านี้สวสีน้ำเงินเหล่านี้ จะเป็นคนที่บริสุทธิ์เป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับยังไงก็คือการฮั้วกันแน่นอนแล้วก็เป็นสวสีน้ำเงินสุภชัยใจสมุทรเป็นคนบอกเองว่า วันนี้เรามีสวสีน้ำเงิน ซึ่งเอกสารชัดเจน ภาพชัดเจนทุกอย่างชัดเจนว่านั่นคือการฮั้ว แต่ธนาธรกลับว่าบอกว่ามันเป็นเรื่องของกกต.อย่างนายแสวงบุญมีเนี่ยผมถามหน่อยพฤติกรรมของนายแสวงบุญมีน่าเชื่อถือไหมเลขาธิการกกต.เนี่ย มีพฤติกรรมยังไงมีพฤติกรรมเอียงเข้าข้างและปล่อยปละละเลยกับการตรวจสอบเพราะเรื่องการฮั้วสวมันเริ่มมาจากไหน มันเริ่มมาจากจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีการฮั้วกัน แต่ธนาธรกลับปล่อยเรื่องนี้บอกว่ามันเป็นเรื่องของกกต.ทั้งที่ไอ้กกต.เนี่ย มันเป็นคนของใครเป็นคนของเนวิน สุภชัยใจสมุทร เอ่ยแสวงบุญมีเอ่ยเป็นคนของเขาเกือบทั้งหมดสุภชัยใจสมุทรเป็นอะไรครับ มีเป็นทนายความ แล้วออกมาพูดแก้ต่างว่ามันไม่ใช่ทั้งที่นายสุภชัยเองเป็นคนไปยืนยัน ว่า นั่นแหละคือ นายสุภชัยมีส่วนร่วมอยู่ในนั้นรู้ทั้งรู้ว่ากระทำความผิด แต่กลับปล่อยปละละเลยมันคืออะไรอ่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกำลังจะบอกเรื่องอะไรครับบอกสะท้อนไปถึงคำพูดของธนาธรที่คุณบอกว่าคุณจะไปปราบปรามไปจัดการเรื่องการทุจริตโกงนู่นโกงนี่อะไรต่างๆความเละเทะในกองทัพความเละเทะของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่คุณพูดออกมาเนี่ยว่าให้โอกาสของคุณเนี่ยเรื่องแค่นี้คุณยังไม่ทำเลย คุณกลับปล่อยปละละเลยให้มีการโกงกันต่อไปแล้วคุณไปสนับสนุนคนโกงเนี่ยให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ นายอนุทินชาญวีรกุลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฮั้วสวอย่างนั้นเหรอ นายอนุทินไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องเขากระโดงอย่างนั้นเหรอธนาธร แล้วคุณบอกว่าคุณจะเข้าไปตรวจสอบคุณจะเข้าไปดำเนินการจัดการเกี่ยวกับการทุจริตนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยให้บ้านเมืองมันดีขึ้นถูกไหมคุณพูดอย่างนั้นอ้าวแล้วเวลาที่พรรคเพื่อไทยทำอะ พรรคเพื่อไทยเขากำลังจะจัดการกับฮั้วสวกำลังจัดการเกี่ยวกับเขากระโดงแม้กระทั่งเรื่องของ รันเวย์ ของอนุทินชาญวีรกุล แล้วเป็นยังไงสรุปสุดท้ายมา ยกเรื่องไม่รับคำร้องต่างๆอะไรต่างๆยืดเวลาออกไปถ่วงเวลาออกไปโดยใช้อำนาจของภูมิใจไทย โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีที่พวกคุณสนับสนุนให้เป็นนายก นี่เห็นไหมคุณยังแก้ไม่ได้เลย ถ้าคนมันแน่จริงถ้าคนมันเจ๋งจริงมันต้องทำยังไง ถ้ามันเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆจะต้องทำยังไงมันจะต้องประท้วงแล้วเรื่องนี้และมันจะต้องยอมรับกับเรื่องฮั้วสวไม่ได้ แต่พรรคของคุณเองคนของคุณเองอะ ไอ้พวกติ่งทั้งหลายสสในพรรคของคุณเนี่ยที่พูดกันหลังไมค์พูดแบบไหน เพราะ พรรคภูมิใจไทยมีสวสีน้ำเงิน เราจะอาศัยสวสีน้ำเงินโหวตให้เรา ถูกไหม นี่คือการร่วมกันทุจริตแล้วนะ นี่รู้ทั้งรู้นะว่าสวสีน้ำเงินมันมาโดยไม่ชอบหลักการของคนรุ่นใหม่จะต้องทำยังไงครับ จะต้องบอยคอตเรื่องนี้จะต้องไม่ยอมรับเรื่องสว ที่เป็นของภูมิใจไทยและการทุจริตในการเลือกตั้งสว อย่างนี้คุณต้องรับไม่ได้ ถ้าคุณจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศ คุณจะต้องทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถูกไหม คุณจะต้องรับเรื่องสวไม่ได้แต่คุณกลับไปสนับสนุนบอกว่าเฮ้ยสวเนี่ยมันมีอำนาจในการโหวตให้เรา เพราะเราต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณรู้ทั้งรู้ว่าคนพวกนี้ชั่ว คุณรู้ทั้งรู้ว่าพวกนี้โกงเข้ามาแต่คุณบอกว่าเฮ้ยงั้นกูจะอาศัยคนที่คนโกงเหล่านี้มายกมือสนับสนุนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้กูถูกไหม นี่คือความชั่วไหมนี่คือความระยำไหม นี่คือความเหี้ยของคุณไหมผมถามจริงๆพรรคประชาชน ยอมรับมาสิ เพราะคุณพูดกันหมดทุกคนไม่ว่าไอ้ติ่งคนไหนก็แล้วแต่พูดกันหลังบ้านพูดกันในคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาแม้กระทั่งไอ้ พูดยังไง บอกว่าเพราะเขามีสวสีน้ำเงินอยู่ในมือก็ชัดเจนว่าคุณเห็นด้วยกับการซื้อเสียงกับการฮั้วสวถูกไหมธนาธรถึงได้ออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของกกตไงแล้วแสวงบุญมีเป็นใคร เป็นคนของใครคุณไม่รู้เลยเหรอครับคุณเล่นการเมืองมาขนาดนี้ แล้วคุณยังจะมาหลอกประชาชนบอกให้ต้องเลือกพรรคประชาชนเท่านั้นอีกเหรอ คือมันไม่ทุเรศไปหน่อยเหรือว่าธนาธร ไปย้อนดูฟังความคิดเห็นของตัวเองแล้ววันนี้ตัวเองพูดเนี่ยมาขอเสียงประชาชนให้ประชาชนบอกว่าเฮ้ยเลือกให้เราแลนสไลด์ให้โอกาสเรานะมันจะให้โอกาสคุณได้ไง แค่เนี้ยคุณยังเห็นแก่ตัวเลย แค่นี้คุณยังไม่ตรวจสอบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งที่รู้อยู่แก่ใจตัวเองเรื่องของการฮั้วสวเรื่องเขากระโดงและเรื่องการโกงกินต่างๆรู้ทั้งรู้ว่าอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างสแกมเมอร์ ถูกไหม ไม่มีสปิริตความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลยคนอย่างอนุทินชาญวีรกุลแต่คุณก็เลือกเข้าไป นี่คือความผิดพลาดอันเลวร้ายของพวกคุณนะ และเป็นความผิดพลาดที่ระยำมากที่สุด ยิ่งมาหนักกว่านั้นอีกคือเรื่องอะไรเรื่องการทุจริต การทุจริตเรื่องของ MotoGP เรื่องนี้มีการอนุมัติเงินไปสนับสนุนเนี่ยเกือบ 4,000 ล้านคืออะไร ทำไมพรรคประชาชนไม่ตรวจสอบทำไมพรรคประชาชนไม่คัดค้าน ทำไมพรรคประชาชนไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับการเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะอะไร ทำไมถึงไม่ออกมาพูดเลย หนักไปกว่านั้นอีกคนในพรรคประชาชนไหมสิริกัญญาพูดยังไง อนุทินผ่าน เห็นชัดครับว่าเนี่ยแค่เศษเงิน แค่ความร่วมมือของคุณกับพรรคภูมิใจไทยคุณยังยกมือให้เลยแล้วเราจะไปหวังอะไรกับคุณได้วะ เราจะไปหวังอะไรกับพรรคประชาชนได้ผมถามหน่อยแค่เนี้ยต่อหน้าต่อตาคุณยังทำไม่ได้เลยยังทำอะไรไม่ได้เลย ทั้งที่คุณบอกว่าคุณจะมาตรวจสอบความจริงใจของคุณอยู่ตรงไหนวันนี้คุณกลับไปร่วมสนับสนุนคนโกงด้วยซ้ำไป คนที่กระทำผิดด้วยซ้ำไป ซึ่งเห็นได้ชัดครับไม่มีใครไม่รู้เรื่องฮั้วสวกับเรื่องเขากระโดงดังไปทั่วโลกด้วยซ้ำไป แล้วคนที่พยายามจะตรวจสอบคือใครคือพรรคเพื่อไทยพยายามจะตรวจสอบเรื่องนี้ การฮั้วต่างๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกหลักและไม่ใช่ และมันไม่ควรจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นถูกไหม แต่ทำไมเพื่อไทยดำเนินการและทำล่ะ ดำเนินการแล้วทำเลยล่ะ ใกล้จะสำเร็จอยู่แล้วใกล้จะเอาคนเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วเนี่ย ในการสืบสวนสอบสวนเนี่ย แต่คุณชิงยกมือให้อนุทินชาญวีรกุลให้อนุทินชาญวีรกุลรอด ถูกไหม และเป็นแผนการอย่างชัดเจนมีการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างคุณกับภูมิใจไทยอย่างชัดเจนเรื่องของการที่ตั้งธงที่จะปลด แพทองธาร เพราะพรรคคุณออกมาอย่างเต็มที่ ไม่ได้อย่างงู้นผิดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนานาไม่สมควรเป็นนายกอะไรต่างๆนานาช่อออกมาพูดทุกคนพรรคคุณออกมาพูดหมด แล้ว แพทองธารทำอะไรรัฐบาลเพื่อไทยณขณะนั้นทำอะไร จัดการสแกมเมอร์ และประกาศจะจัดการกับยาเสพติด และพ่วงกับการทำสงครามถูกไหม นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะ แต่คุณกับพรรคภูมิใจไทยไปอะไรครับ ไปหยุดยั้ง การจัดการสแกมเมอร์ คุณ bomb ลังสแกมเมอร์ อนุทิน bomb ลังสแกมเมอร์มันก็ได้แค่ bomb ถูกไหม มันอาจจะเป็นแผนร่วมกันของพวกคุณด้วยซ้ำไป ในการ bomb สแกมเมอร์ทั้งหลาย ตัวหัวหน้ามันยังอยู่ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่กับมัน มันจะไปเปิดตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นกัมพูชาด้วยซ้ำไปตรงไหนก็ได้ในโลกนี้ แต่ถ้าเป็นแผนการการจับกุมของแพทองธารมันคือการจับกุมต้นตอจับกุมนายทุนและดำเนินการที่ใครก็แล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้องถูกไหม นั่นคือจัดการต้นตอแต่พวกคุณกำลังทำอยู่นี้ทำอะไรครับ แค่ไปถล่มรังของมันเหรอ ข้อมูลมันยังอยู่ไหมอยู่ การหลอกลวงยังคงอยู่คนก็ยังอยู่เต็มไปหมด ทีมงานของการสแกมเมอร์ทั้งหลายยังอยู่ครบหมดหัวกะทิยังอยู่ครบคนดำเนินการคนฟอกเงินคนอะไรต่างๆยังอยู่ครบหมดเลย แต่ของแพทองธารทำอะไรรู้ไหม จัดการทั้งระบบของสแกมเมอร์และประกาศตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่คุณไงไปยกมือให้อนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกแล้วทำได้ไหมปราบปรามสแกมเมอร์ไหม ไม่ ไม่มีเลยปราบปรามสแกมเมอร์ ทำพิธีการอายัดเงิน นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาแล้วก็มีภาพหลุดที่คุณไปถ่ายร่วมกับเบนสมิธ ไปถ่ายกับคนนู้นคนนี้ ไปถ่ายสนิทชิดเชื้อกับ คนของฮุนเซน ชัดเจนแต่คุณเสือกไปเลือกมัน นั่นคือความร่วมไม้ร่วมมือถูกไหมนั่นคือความร่วมไม้ร่วมมือคุณกับภูมิใจไทย แล้วจะรับประกันได้ยังไงว่าคุณจะทำเพื่อชาติจริงๆคุณจะมาเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศชาติจริงๆแค่นี้ไอเหตุผลแค่นี้ประชาชนเห็นอยู่ตามตาเห็นอยู่อย่างชัดเจนถูกไหม เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและเห็นจริงตามนั้น ว่าพรรคคุณเป็นพรรคที่ตอแหลไปวันๆ เป็นพรรคที่ทำหน้าที่ไปวันๆเท่านั้น ทำเรื่องโน้นทำเรื่องนี้ทำเรื่องอะไรไม่เคยสำเร็จแม้แต่เรื่องเดียว สุดท้ายก็ไปโทษคนอื่น อย่างกรณีพรรคเพื่อไทยใช้อำนาจนะใช้อำนาจอย่างที่พวกคุณกำลังหาเสียงอยู่ขณะนี้ไงเฮ้ยฉันจะใช้อำนาจรัฐของฉันถ้าฉันได้เป็นรัฐบาล ที่ถ้าประชาชนให้ฉันฉันจะไปดำเนินการจัดการคนโน้นคนนี้จัดการโน้นแค่นี้มึงยังจัดการไม่ได้เลยแค่นี้มึงยังไม่มีจุดยืนเลยแล้วมึงจะ เสนอหน้าว่ามึงจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศอีกเหรอไม่ดอกทองไปหน่อยเหรอครับพรรคประชาชน ลองคิดสิ เนี่ยเอาแค่นี้ อำนาจรัฐคุณบอกว่าคุณจะไปจัดการเรื่องการทุจริตนู่นนั่นนี่หัวนู่นนั่นนี่คุณจัดการไหมไม่จัดการไม่จัดการยังไม่พอเสือกไปร่วมไม้ร่วมมือให้ไอ้คนที่แม่งโกงชาติโกงเมือง ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกด้วยซ้ำไป ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะให้โอกาสยังไงครับถ้าประชาชนให้โอกาสก็ช่างมึงเถอะนี่ผมบอกยังติ่งส้มนะตอบผมให้ได้สิ ว่าสิ่งที่ธนาธรไปพูดปราศัยหาเสียงอยู่ทุกวันเนี่ยไปเรียกร้องขอคะแนนนิยมขอให้ตัวเองให้โอกาสพรรคเนี่ยมันสมควรให้ไหม คุณคิดได้ครับ อย่างที่บอกติ่งส้มก็มองแค่ติ่งส้มไงก็เด็กแม่งก็มองแค่นั้นน่ะแต่ไม่ได้มองระบบไงเฮ้ยนี่ไงอนุทินก็จัดการสแกมเมอร์แล้วจัดการแค่ทำลาย แค่ลังของมันครับตัวมันยังมีชีวิตอยู่ไหมมีพรรคพวกมันเครือข่ายของมันยังมีชีวิตอยู่ไหมมีหมดครับ มันก็แค่รูปหน้าปากจมูกถูกไหมก็แค่ลังของมันเท่านั้นเอง แล้วคุณปราบปรามเป็นระบบไหมพรรคเพื่อไทยเขาประกาศตัวเองเป็นศูนย์กลางประกาศให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการปราบปรามสแกมเมอร์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในเวทีโลก แล้วพวกคุณทำไหมพวกคุณกลับไปปลดเขาพวกคุณกลับไปทำร้ายเขาและให้เขาออกจากความเป็นนายกเพื่อที่จะเอาโจรขึ้นมาเพื่อที่จะให้โจร แม่งไปหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง ไปจัดการเรื่องหัวสวซึ่งกำลังที่จะเดินอยู่แล้วกำลังที่จะเอาคนเข้าคุกอยู่แล้วกำลังจะฟ้องคดีอยู่แล้วแต่คุณกลับมาตัดช็อตทิ้งซะ คุณภูมิธรรมเวชยชัย เป็นยังไง โดนฟ้องคดีใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเข้าไปก้าวก่ายเกี่ยวกับกระบวนการถูกไหม คุณคิดเอาแค่นี้ คุณเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณจะมีปัญญาไปทำเหรอไอ้น้ำหน้าอย่างคุณปัญญาอย่างคุณเนี่ย ไอ้แค่เริ่มต้นเนี่ยมันก็มองเห็นแล้วว่าพวกคุณร่วมกับโจร แล้วยังจะมีหน้ามาขอคะแนนเสียงจากประชาชนอีกเหรอ มึงไม่อายตัวเองบ้างเลยเหรอ ว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันเข้ากับพฤติกรรมสนับสนุนโจรสนับสนุนโกงชาติ พฤติกรรมที่มึงต้องทำคืออะไรเรื่องฮั้วสวมึงต้องไม่ยอม แต่มึงกลับบอกว่าเฮ้ยที่ฉันเลือก อนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอนุทินชาญวีรกุลแม่งมีสวอยู่ในมือ เพื่อที่จะให้ผ่านร่างกฎหมาย เพื่อที่กฎหมายที่เรานำเสนอเราจะได้ผ่านไง นี่คุณยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเฮ้ยการฮั้วสวเป็นสิ่งที่ถูกต้องสีน้ำเงินเขามีสวอยู่ในมือคุณเท่ากับไปสนับสนุนคนทุจริตถูกไหม แทนที่คุณจะออกมาจัดการเฮ้ยเรื่องฮั้วสวเรื่องนี้เรารับไม่ได้ คุณต้องจัดการทันทีแล้วเรื่องนี้ เราจะไม่ยอมเด็ดขาดกับเรื่องนี้เพราะมันเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศไทยและควบคุมประเทศนี้ ทำให้ประเทศนี้ไม่มีเสถียรภาพทำให้ประเทศนี้นะครับเกิดความลักลั่นเต็มไปหมด แทนที่คุณจะออกมาบอยคอตว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า เรายังมีฮั้วสวอยู่เราจะไม่เข้าร่วมสภานู่นนั่นนี่ปลุกระดมประชาชนออกมาต่อต้านกระบวนการการฮั้วสว เอาแค่นี้ก็ยังได้เลยแต่ทำไมคุณไม่ทำ คุณกลับนิ่งเฉยกลับไม่พูดอะไรเลยแล้วธนาธรมีหน้ายังมาสำทับว่ามันเป็นเรื่องของกกต.อีกต่างหาก คุณคิดว่าเรื่องนี้มันชั่วไหมอะ เรื่องนี้มันระยำไหม เรื่องนี้มันสมควรไหม สมควรที่คนไทยจะเลือกไอ้พรรคระยำนี้ไหมไอ้พรรคเวรนี้ไหม ปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลไปวันๆพฤติกรรมของตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นคนดีแต่กลับปล่อยให้ไปยกมือให้โจรดำเนินการในการปล้นประเทศ MotoGP เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าไม่มีวันที่พรรคประชาชนจะสามารถตรวจสอบอะไรได้ ต่อให้ได้เสียงข้างมากมันก็เอาผลประโยชน์เข้าว่าเพราะสันดานมันให้เห็นแล้วไงว่ากูเอาผลประโยชน์อย่างเดียวกูไม่สนอย่างอื่น การยกมือให้อนุทินไม่ได้เป็นการช่วยชาติไม่ได้เป็นการแก้รัฐธรรมนูญแต่มันเป็นเรื่องของการฮั้วกันร่วมกัน แล้วก็ยุบสภาให้ทางซึ่งกันและกันแค่นั้นเองครับ มึงไม่ได้รักชาติครับมึงทำลายชาติมึงร่วมกับคนปล้นชาติปล้นแผ่นดิน เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เอาอำนาจ ควบคุมประเทศนี้ และพรรคประชาชนคือพรรคที่ระยำที่สุดคือพรรคที่ไม่ควรเลือกมากที่สุดคือพรรคที่มีความอันตรายต่อประเทศมากที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมกำลังบอกทุกคนว่าทุกคนลองจับดู ลองฟังในสิ่งที่ผมพูดดูแล้วคุณลองเอาไปพิจารณาคนอย่างนี้เหรอ ที่มันจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศแน่จริงธนาธรออกมาสิ หรือคนของพรรคประชาชนทุกคนออกมาท้ากับผมสิว่าการพูดของธนาธรในครั้งนั้นเนี่ยกำลังตำหนิรัฐบาลเพื่อไทยถูกไหม ตำหนิไปว่าพรรคเพื่อไทยมายุ่งอะไร กับเรื่องฮั้วสวมายุ่งอะไรกับเขากระโดงซึ่งเขามีกระบวนการอยู่แล้ว ก็เฉกเช่นเดียวกันแล้วถ้าพรรคประชาชนเข้าไปพรรคประชาชนก็จะพูดเช่นนี้เช่นเดิมเหมือนกัน เรื่องทุกอย่างเป็นขององค์กรอิสระไปเรื่องการตรวจสอบการทุจริตถูกไหมมันก็เป็นหน้าที่ขององค์กรอิสระ แล้วคุณจะเข้าไปแก้อะไรได้คุณจะเข้าไปทำอะไรได้ในเมื่อคุณสมยอมต่ออำนาจที่เขามี คุณสมยอมกับการโกงกินประเทศ เพราะฉะนั้นคุณจะมาลอยหน้าลอยตาบอกว่าคุณจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศมันมองไม่เห็นภาพตรงนั้นเลยครับในการเปลี่ยนแปลงประเทศคุณมีแต่จะไปส่งเสริมคนโกงให้โกงมากขึ้นเพราะคุณไร้จุดยืนเพราะคุณไม่มีจุดยืนไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆทั้งสิ้นที่ประชาชนควรจะเลือกคุณด้วยซ้ำไป ไอ้ที่เลวร้ายที่สุดคืออะไร หลอกลวงคนไทย14ล้านคน ให้สนับสนุนพวกคุณแล้วคุณใช้อำนาจ14ล้านเสียงของพวกเขาเนี่ย เอาไปเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง นี่คือความระยำที่คุณไม่ควรเลือกพรรคประชาชนอีกต่อไปและพรรคนี้ คือพรรคที่อันตรายคือพรรคที่ตอแหลที่สุดนะครับ